ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง อยู่ใกล้โรบินสัน อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ หาง่ายมากเลย เส้นเดียวกับโรบินสันนี่แหละ วันนี้นะครับก็จะเป็นวันเสาร์ที่ สิบแปด นะ วันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง ก็เดี๋ยวพี่ต่ายต้องไปเตรียมรถหนึ่งคันที่จะปล่อยวันจันทร์ ก็จะเป็นของคุณน้องอภิชาตินั่นเอง ลูกค้าจากกระสังนะ แต่วันนี้เราจะเดินไปเดิน ว้าย ตอนแรกว่าจะไปเดินเช็ครถ แต่ตอนนี้รถมาให้เช็คแล้ว โอ้โห ไปจอดได้ไหมล่ะ อือหือ ยาวเลย ต้องวน ต้องวนกลับมาใหม่อีกหนึ่งรอบ <laughs> อ่ะ โอเค ก็คันนี้นะครับ มันก็จะเป็นเจ้าตัว Elegant นะ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันมีรถมาลงเมื่อกี้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามาลงกี่คัน จอดข้างนอกไม่น่าจะลงหลายคันนะ คันสองคันนั่นแหละ ไม่น่าจะลงหมด แล้วก็อาทิตย์หน้านะครับ วันจันทร์นะ เดี๋ยวเราจะมีการยก อ่า พวกสายเคเบิลตัวนี้นะครับ ขึ้นให้สูงประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เมตรนั่นเอง ก็ค่าใช้จ่ายก็พอสมควรอยู่ แต่ก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าขึ้นลงได้สะดวกเป็นความปลอดภัยของทั้ง อ่า ทางฝ่ายส่งรถเอง แล้วก็เป็นสินค้าใหม่ของเราด้วย หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้ แล้วก็ คันนี้มันจะเป็นตัวเกรด เอ็ม นะครับ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ตัวเกรด เอ็ม สีนี้ว่างนะ ถ้าใครอยากได้บอกมาเลยนะครับ แต่ก่อนต้องรอกันเนี่ย สองเดือน สามเดือน หกเดือนก็มีนะสีนี้ แต่ว่าตอนนี้คือไม่ต้องรอนะ ลูกค้าสามารถรับรถได้เลย ตัวท็อปสุดเลยนะครับ มีตัวเบรกอัตโนมัติให้ด้วย แล้วก็ล้อแม็กเนี่ย แม็กปัดเงาด้วยนะครับ ทุกคนเป็นแม็กลายก้างปลา สิบแปด นิ้วนะครับ ให้ยางที่ใหญ่แล้วก็แม็กที่ใหญ่มากๆเลย ภาวะพะวงกับรถที่จะลง แล้วก็คันนี้นะ ถ้ามีใครอยากดูไหมครับ X Series ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าพี่ต่ายถ่ายหรือยัง ไม่แน่ใจว่าเป็นของใครนะ ตัว X Series คันนี้ แปดแสนหกหมื่น บาทนะครับ สำหรับสีเทาแลมโบ แล้วก็ไม่มีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกนะครับ ทุกคนรุ่นนี้จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้น ใครอยากดูติ๊กไว้นะ เดี๋ยวสักวันจันทร์อังคารจะมาถ่ายให้ ยังไม่รู้เลยว่าเขารับกันมาไหน เพราะว่าคันนี้เพิ่งมา อันนี้เป็นรถของพี่นัน และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะทุกคนมันก็จะเป็นแกงหอยขม <laughs> ที่เรา ที่เรากลับมาจากงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้า มันก็จะมีของเราสั่งมาไว้ใช่ไหม แล้วทีนี้มันก็กินไม่หมดไง เมื่อวานตอนเย็นเราก็ เดี๋ยวเราจะไปร้านคุณยายแมะฝั่งตรงข้าม ให้เขาอุ่นให้แล้วก็มากินตอนเช้า ช่วงนี้ต้องประหยัดนะ <laughs> ปิดหวย แคมเปญโปรโมชั่นสอบถามได้นะครับ สอบถามได้แล้วก็วันนี้เดี๋ยวยังไงหัวร้านจะเช็ครถจะมีรถของลูกค้าที่มาลงเนี่ยน่าจะประมาณสักสามคันที่มีขึ้นในสต็อกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรีบเช็คให้ว่ารถมาวันไหนแล้วก็รีบโทรแจ้งเนาะ แล้วก็นั่งตอบให้หมดวันนี้ วันเสาร์หน้านะครับ พี่ต่ายก็ อาจจะอ่าไม่อยู่ไม่อยู่ไปชลบุรีอีกรอบหนึ่ง เมื่อวานทำ TikTok เว้ย <laughs> จะมาซื้อเงินสดเงินผ่อนว่าคนมาดูเยอะมาก <laughs> อาจจะเป็นเพราะมอไซค์นะ มอไซค์เนี่ยคือเขาก็ไม่ค่อยอยากขายเงินผ่อนกันเออมันก็จริงอะแหละ เพราะว่าสมัยเด็กๆเออตอนที่อ่ะมันก็หลักหมื่น แต่ว่าเราก็ไม่มีตังค์อะนะ ไปผ่อนผ่อนเอาโอ้ จากสี่หมื่นยอดเจ็ดหมื่นเป็นแปดหมื่นอะไรเงี้ยก็มีนะ สมัยแต่ก่อนขับแดด ไม่ธรรมดานะเว้ยขับแดดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูรถสต็อกที่มาจอดอยู่ด้านหลังนะ โอ้ แอล ดี เอ เมื่อวานมีลูกค้าถามมาด้วยนะครับ ก็จะมีเจ้าตัว Cab Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับ ท็อปที่สุดในปัจจุบันยังเป็นตัวเกรด Z ที่ยังผลิตอยู่นะ ในตัว สี่ ประตู เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มีทั้งสีขาว สีบรอนซ์ สีเทา แต่ว่าตอนนี้มีให้ดูทั้งสองสีเลย ลูกค้าพี่ต่ายจองเกียร์อัตโนมัติไว้ คันนี้ เอ๊ะ จอดอยู่สักพักเป็นของใครกันนะ S ตัวนี้เป็น S Auto หรือว่า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ทุกคนสำหรับเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด S ดี เอ สีขาวไซบีเรียนคันนี้ เอาจริงๆ ไปแต่งสวยมากเลยนะ โอ้ ไฟหน้า ไฟหน้า multi-reflector นะครับ แล้วกระจังหน้าของเขามาในโทนดำแบบนี้ สุดยอดเลยจริงๆ ตอนนี้คันที่มานะทุกคนมันก็จะเป็นตัว X Series แต่พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเกียร์ออโต้หรือเกียร์เกียร์ธรรมดา ลงกี่คัน ลงกี่คัน โอ้ยสุดยอดเลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้ายกสายยกสายนี่ขึ้นละ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเขามายกให้วันจันทร์ ครับผม วันจันทร์เนี่ยเห็นทางผู้จัดการเขาแจ้งมาละ
จะได้เข้ามาลงข้างใน
แล้วนี้ไปทางไหนต่อครับเนี่ย
ไป สุรินทร์ครับผม
ไปสุรินทร์โอ้ยสุรินทร์ขายดีแท้ <laughs> ลงบุรีรัมย์คันเดียวไปสุรินทร์ตั้งห้าหกคัน คันนี้ไม่แน่ใจลงสดๆร้อนๆเลยไม่แน่ใจเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า X Series สีขาวมุกโดโลไมต์นะครับ คันนี้ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับทุกคน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันที่ทางทีมงานเอามาส่งเนี่ย เดี๋ยวเอาฝากไว้ที่รปภนะครับ ครับผม โอเค เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะครับผม มาคันเดียวลูกโทน แอล ดี เอ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท คันนี้ เฮ้ย แอล ดี เอ มาสองคันเลยนะครับ ก็มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดา ถ้ามันเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้รวมขาวมุกโดโรไมต์แล้วนะ อู้ธรรมดา สีดำ แซด พี เกียร์ธรรมดานะครับ ตอนนี้เรามีทั้ง แซด พี ที่เป็นสี เทาโอเพกนะครับ หรือว่าเทาแลมโบกับเจ้าตัวสีดำนะ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน บาทสำหรับเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ คันนี้ Max สิบเจ็ด นะครับ ณ ตอนนี้ก็จะมาพร้อมกับ Max สิบเจ็ด เริ่มต้นของตัวยกสูงเลย แต่ก่อนตอนพี่ต่ายขายใหม่ๆเนี่ย เป็น Max สิบหก นะ อู้ Max สิบหก ก็ว่าใหญ่แล้วนะ อันนี้เป็น Max สิบเจ็ด แล้วสี่ประตูเป็น Max สิบแปด อีกเออ เดี๋ยวคันนี้จะเป็นของคุณน้องอภิชาตินะครับ จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ เช่นเดียวกัน เมื่อกี้ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน คันนี้นะครับ เขาจะอยู่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายจะเอาไปล้างนะ เพื่อเตรียมส่งมอบให้กับทางลูกค้าวันจันทร์นั่นเอง คันนี้นะครับ ก็จะเป็นของลูกค้าที่อยู่เกาหลีนะ รอมาจ่ายเงินนะครับ แล้วก็จะรับรถวันที่สี่ เดี๋ยวคันนี้จะมีการเปลี่ยนแม็กด้วยทุกคน ที่จอดอยู่นะครับ จะเป็นตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ตัวนี้จะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์ เป็นของเซลล์หนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าส่งมอบวันนี้ไหม เกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา ไม่รู้ <laughs> มองไม่เห็น อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะเอาแกงหอยขมไปเวฟละ <laughs> ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย